เรื่องมันเกิดขึ้นที่ลอนดอนนะย้อนไปไกลหน่อย คือถ้าเราพูดถึงลอนดอนในยุควิกตอเรียนเนี่ย ภาพในหัวเราคือเมืองที่หรูหราสุดๆเลยใช่ปะ มีรถม้า มีสุภาพสตรีใส่กระโปรงฟูฟ่อง แต่คุณรู้ปะ ว่านั่นน่ะมันแค่ด้านเดียว ถ้าเราซูมเข้าไปในชีวิตคนธรรมดาจริงๆนะ มันคือเมืองที่แออัดยัดเยียดและสกปรกมาก และไอ้ความสกปรกนี่แหละ ที่กำลังจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติ เรื่องทั้งหมดมันเริ่มง่ายๆเลยนะ จากของที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี่แหละ ชักโครก คือต้องเข้าใจก่อนว่าสมัยก่อนการจัดการของเสียมันเป็นอะไรที่อีลุงตุงนังมาก ส่วนใหญ่จะใช้ส้วมหลุมใต้บ้าน พอเต็มทีก็ต้องเรียกคนมาตักตอนกลางคืน โคตรไม่โอเคเลยใช่ปะ พอมีชักโครกที่กดปุ๊บหายปั๊บเข้ามา โอ้โห ใครๆก็อยากใช้สิครับ แต่ปัญหาคือกดแล้วมันไปไหน ด้วยความเอาง่ายเข้าว่าทุกคนก็ต่อท่อน้ำทิ้งลงท่อระบายน้ำฝน และปลายทางของท่อทุกสาย ก็คือแม่น้ำเทมส์ คิดดูดิคุณ ของเสียจากบ้านทุกหลัง โรงพยาบาล โรงงาน จากคนเป็นล้านๆไหลตรงลงสู่แม่น้ำทุกวัน คือมันไม่ได้เกิดขึ้นพรวดเดียวไง แต่มันค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆ เป็นสิบสิบปี จนแม่น้ำที่เคยสวยงาม ก็กลายเป็นบ่อขยะเน่าๆที่ใหญ่ที่สุดในโลก รอวันระเบิดเวลาเท่านั้นเอง แล้ววันนั้นก็มาถึงจนได้ หน้าร้อนปี 1858 ปีนั้นดันร้อนตับแตกเลยคุณเอ้ย พอแดดมันเผาจนน้ำในแม่น้ำแห้งลง โอ้โห ของจริง ที่นอนอยู่ข้างใต้แม่น้ำมานานก็โผล่มาเลยทีนี้ กลิ่นนี่แบบ รุนแรงจนไม่ต้องจินตนาการเลยอะ ชาวบ้านพยายามสู้ด้วยวิธีของตัวเองนะ เอาผ้าชุบน้ำส้มสายชูมาอุดจมูก โปรยดอกไม้แห้ง แต่มันจะไปสู้ได้ยังไง แล้วที่มันตลกร้ายคืออะไรรู้ปะ รัฐสภาที่ว่าแน่ๆของอังกฤษ ประชุมกันไม่ได้จ้า คือหนีกันจริงจังเลยนะ ไม่ใช่แค่บ่นๆสสต้องย้ายไปประชุมกันในห้องที่อยู่ไกลแม่น้ำที่สุด ถึงขั้นมีการเอาผ้าม่านไปชุบสารเคมีดับกลิ่นมาแขวนไว้ แต่มันก็เอาไม่อยู่ คือเอาจริงๆนะ มหาอำนาจของโลกในตอนนั้นกำลังจะล่มสลาย เพราะกลิ่นขี้ตัวเองเนี่ยแหละ คิดดูดิ แล้วที่ซวยกว่ากลิ่น คือความเชื่อของคนสมัยนั้น พวกเขาเชื่อในทฤษฎีไมอัสมา คือเชื่อว่าไอระเหยหรืออากาศที่ไม่ดีเนี่ย ที่มันมีกลิ่นเหม็นเนี่ยนะ เป็นตัวนำเชื้อโรค ดังนั้นกลิ่นเหม็นที่รุนแรงเนี่ย ก็เลยทำให้คนทั้งเมืองอ่ะ ตื่นตระหนกว่าพวกเขาอ่ะจะตายด้วยโรคอหิวาตกโรค ที่เคยระบาดหนักในลอนดอนมาหลายระลอกแล้ว แต่ในความเป็นจริงนะ แม้กลิ่นมันจะน่ารังเกียจแค่ไหน แต่มันก็ไม่ได้เป็นสาเหตุหลักของโรคอหิวา เชื้อโรคมันอยู่ในน้ำที่ปนเปื้อนต่างหาก น้ำจากแม่น้ำเทมส์ที่เต็มไปด้วยของเสียจากมนุษย์เนี่ยแหละ ท่ามกลางความวุ่นวายเนี่ยนะ คนส่วนใหญ่ก็กลัวกันว่าไอ้กลิ่นเหม็นๆเนี่ยแหละ ที่จะทำให้เขาป่วยตายกันหมด แต่มีหมอคนหนึ่งชื่อจอห์นสโนว์ เขาพยายามบอกแทบตายว่า เฮ้ย ทุกคน ปัญหามันอยู่ในน้ำโว้ย ไม่ใช่ในอากาศ คือแกเป็นหมอที่โคตรเก่งและช่างสังเกตมาก แกเคยเดินเก็บข้อมูลทำเป็นแผนที่การระบาดของอหิวา จนชี้เป้าได้เลยว่าบ่อน้ำนี่แหละ เป็นตัวปัญหา แต่คนใหญ่คนโตก็ยังแบบ เออ ไม่น่าใช่มั้ง โห โคตรน่าหงุดหงิดแทนเลย ท่ามกลางวิกฤตและความปั่นป่วนวุ่นวายนั่นเอง ก็ได้มีฮีโร่ปรากฏตัวขึ้น เขาไม่ใช่ทหารกล้า ไม่ใช่นักการเมืองชื่อดัง แต่เป็นวิศวกรโยธา ที่มีชื่อว่า Joseph Bazalgette ท่านสุภาพบุรุษผู้เงียบขรึม บาซาลเกตเสนอแผนการที่ยิ่งใหญ่และบ้าสุดๆ ฟังดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เลยในตอนนั้น แทนที่จะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแบบเอาปูนขาวไปโปรยดับกลิ่นในแม่น้ำ เหมือนที่คนส่วนใหญ่เขาทำกันในตอนนั้น Bazalgette กำลังคิดเรื่องการไหลครับ เขาไม่ได้คิดที่จะดับกลิ่น เขาคิดที่จะตัดต้นตอของมันทิ้ง แผนของ Bazalgette คือการสร้างเครือข่ายท่อระบายน้ำใต้ดินขนาดมหึมา ประกอบด้วยท่อหลักที่มีความยาวรวมกันกว่า 1,800 กิโลเมตร คุณลองคิดดูว่ามันยาวขนาดไหน ถ้าเอามาวางต่อกันนะจะยาวกว่าระยะทางจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพ2รอบเลยนะ และยังมีท่อระบายน้ำย่อยอีกนับไม่ถ้วน โดยระบบเนี้ยจะดักของเสียทั้งหมดจากทุกบ้านทุกเรือนในลอนดอน ไม่ให้ไหลลงสู่แม่น้ำเทมส์โดยตรงอีกต่อไป แต่จะถูกรวบรวมและลำเลียงไปยังสถานีบำบัดน้ำเสียขนาดใหญ่ ที่อยู่ห่างไกลออกไปทางตะวันออกของเมือง ก่อนจะปล่อยลงสู่ปากแม่น้ำที่ออกสู่ทะเล ซึ่งมันอาจจะปลอดภัยกว่ากันเยอะ การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ง่ายเลย ไหนจะงบประมาณ และยังต้องมาเจออุปสรรคทางเทคนิคเพียบ การขุดอุโมงค์ใต้ดินท่ามกลางตึกรามบ้านช่องของลอนดอนที่แสนจะแออัดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย ไหนจะเรื่องดินถล่ม แก๊สไข่เน่าที่มันสะสมใต้ดิน แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่คนงานต้องเผชิญอีก แน่นอนว่ารัฐสภาเนี่ยเหม็นจนทนไม่ไหวแล้ว ก็เลยอนุมัติแผนนี้ในทันทีภายใน 18 วัน ใช่ 18 วัน เร็วมากๆเลยนะเนี่ย นี่แสดงให้เห็นเลยว่าคนเราเนี่ยพอถึงจุดวิกฤตสุดๆ ถึงจะยอมเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และนั่นน่ะคือจุดเริ่มต้นของหนึ่งในโครงการที่ทะเยอทะยานที่สุดในศตวรรษที่ 19 Bazalgette และทีมงานของเขาเนี่ยใช้เวลากว่า 18 ปีเลยนะ ในการสร้างเครือข่ายท่อระบายน้ำใต้ดินอันเนี้ย โดยต้องอดทนกับความยากลำบาก และความท้าทายมากมาย แต่ในที่สุด พวกเขาก็ทำสำเร็จ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นโคตรจะน่าทึ่งเลย แม่น้ำเทมส์กลับมาใสสะอาดอย่างเห็นได้ชัด คุณภาพชีวิตของผู้คนในลอนดอนดีขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือ โรคอหิวาเนี่ย ก็หายไปจากลอนดอนอย่างน่าอัศจรรย์ คือแบบหายไปเลย นี่เป็นการพิสูจน์โดยบังเอิญแต่ชัดเจนเลยว่าโรคเนี้ยมาจากน้ำไม่ใช่จากอากาศ Bazalgette ไม่เพียงแต่สร้างระบบระบายน้ำทิ้งนะ แต่เขายังออกแบบมันไว้เผื่ออนาคตด้วย คือออกแบบให้มันสามารถรองรับการขยายตัวของเมืองไปได้อีก100 ปีข้างหน้าเลยคุณ คุณลองคิดดูดิ แล้วจนถึงทุกวันนี้ระบบท่อระบายน้ำของ Bazalgette ก็ยังคงเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของลอนดอน ยังคงใช้งานอยู่เลยนะ แม้จะต้องมีการปรับปรุงและขยายเพิ่มเติมในบางส่วนบ้างตามกาลเวลา แต่โครงสร้างหลักๆก็ยังเป็นของเขา เรื่องนี้ก็จบลงแค่นี้แหละครับ พอฟังจบแล้วเนี่ย มันก็มีอะไรน่าคิดต่อนะ ว่าในชีวิตเราล่ะ มีเรื่องเหม็นๆอะไรที่เราแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นอยู่หรือเปล่า เราทุกคนอาจมีแม่น้ำเน่าๆเป็นของตัวเอง ปัญหาเรื้อรังที่มันคอยส่งกลิ่นเตือนเราอยู่ตลอด แล้วเราทำยังไงกับมัน เราแค่ซื้อน้ำหอมมาฉีดกลบๆไป เหมือนที่สสพยายามเอาน้ำหอมไปราดผ้าม่าน หรือเราจะยอมเหนื่อยรื้อระบบมันใหม่หมด เรื่องนี้มันเลยสอนเราง่ายๆเลยว่า การแก้ปัญหาที่แท้จริง มันต้องกล้าที่จะลงไปดูที่ต้นตอของมัน คำถามสุดท้ายก่อนจะจากกันวันนี้คือ คุณเลือกที่จะแก้ปัญหาแบบฉาบฉวยไปเรื่อยๆ หรือจะยอมเหนื่อยครั้งใหญ่ แต่แก้ให้มันจบที่ต้นตอครับ ลองเอาเรื่องของ Bazalgette เป็นแรงบันดาลใจ อย่ารอให้มันเหม็นจนทนไม่ไหวนะครับ